นะครับเมื่อหญ้าใส่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เอาทางเดินขึ้นไปกบเลย นะใช่ อันนี้ครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็ขึ้นฝั่งนี้
โทษครับ โทษครับโทษครับ มันมีกอง ไอ้แกบดำอยู่กับไอ้ปุ๋ยที่หมักแล้วของควรมีไว้เป็นกองเลยที่หมักแล้ว
อืม
เอามาใส่ได้ไหมเอามาใส่ริมเลย
เอามาใส่ได้ไหม โอเค
เดี๋ยวริมอยู่สองแปลง
โอเค
ครับผม เนี่ยเราก็กบไปเลย
เย็นนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้ต่อ
ใช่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 
เนี่ย เห็นไหม เราก็เอานี่กบไปเลยเห็นไหม อย่างเงี้ยอย่างละครึ่งนะ เนี่ย
ทำต่อทำต่อเลยทำต่อเลยตอนนี้แบบนี้ทำต่อเลยครับเร็วขึ้น
ทำเลยนะเอา
ทำต่อเดียวกันอย่างเงี้ย